ปริญญาเป็นพระบวชใหม่ ไม่ได้ตั้งใจบวชแทนบุญคุณ คำสั่งย่าว่าหลังหลานบวช อยากจะถอยปอร์เช่คันใหญ่ ให้เอาความอยากได้เป็นที่ตั้งไว้ก่อน ไม่ได้สนคำสอนในพระธรรมใดๆ ก็ใช้ชีวิตเสเพลมาอย่างไรก็ยังใช้ไปเหมือนเดิมอย่างเก่า พอบวชเข้าวันที่ 3 น้ำกามยังไม่ทันได้หลั่งไหล คิดถึงเรือนร่างนารีสุดใจ ทนไม่ไหวแล้วโว้ย ควยดังโด อาบัติ (ABATIYO) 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 เฮ้ย แค่ควยแข็งก็อาบัติแล้วเหรอวะ ยัง ยัง ฟังก่อน ปริญญาบวชไม่ได้ไม่เท่าไหร่ หัวใจว้าเหว่โหยหากังหนัก ทนไม่ไหวชักว่าวแก้ขัด อาบัติ (ABATIYO) สังฆาทิเสส ความจัญไรกินหัวเลยเบอ นึกขึ้นมาโทรหากันสิ บริการให้ถึงกุฏิ มีปัจจัยพร้อมจ่ายทุกบาททุกสตางค์ ความอยากเข้ามาถั่งโถม กิเลสราคะควบคุมตัณหา หมดสิ้นกันแล้วเพศบรรพชา ปาราชิกไปเลยไอ้เหี้ย ควยดังโด อาบัติ (ABATIYO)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  ความเป็นคนมันจะสูงแท้สุดแต่ตัวทำก็จัญไรในผ้าเหลืองนรกลงทัณฑ์ ความเป็นคนมันจะสูง อยู่ที่ตัวทำก็จัญไรในผ้าเหลืองนรกลงทัณฑ์ มนุษย์โซเซ อามะ ภันเต ใช่คนหรือเปล่า ใช่ครับ โอ้เย มนุษย์โซเซ อามะ ภันเต ใช่คนหรือเปล่า ใช่ครับ โอ้เย มนุษย์โซเซ อามะ ภันเต ใช่คนหรือเปล่า ใช่ครับ โอ้เย มนุษย์โซเซ อามะ ภันเต เอ้ย คนนี่หวานกูก็ด่าได้ดิ ไอ้ย่าเย็ด ควยดังโด อาบัติโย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  ความเป็นคนมันจะสูงแท้สุดแต่ตัวทำ คนจัญไรในผ้าเหลืองนรกลงทัณฑ์ ความเป็นคนมันจะสูงแท้สุดแต่ตัวทำ คนจัญไรในผ้าเหลืองนรกลงทัณฑ์ อยู่ที่ตัวทำ คนจัญไรในผ้าเหลืองนรกลงทัณฑ์ ความเป็นคนมันจะสูง อยู่ที่ตัวทำ คนจัญไรในผ้าเหลืองนรกลงทัณฑ์ อาบัติโย